ก็คือการนำเงินที่ได้มาไปใช้จ่าย เงินที่จะนำไปใช้จ่ายนี้จ่ายอะไรได้บ้างให้เป็นไปตามความในข้อ 9 นี้เท่านั้น จะต้องเป็นไปภายใต้ความในข้อ 9 นี้เท่านั้น ตั้งแต่ 9 วงเล็บ 1 ถึง 9 วงเล็บ 15 ถ้าไล่ดูแล้วไม่มีรายการที่ท่านจะจ่าย แสดงว่าจ่ายได้ไหม ไม่ได้ ทำไมจ่ายไม่ได้ มันอยู่ในข้อ 9 วงเล็บไหน หาไม่เจอค่ะ ทำไมมันจ่ายไม่ได้คะ ก็นั่นแหละหาไม่เจอมันเลยจ่ายไม่ได้ ถ้าจะจ่ายได้ต้องเป็นไปตามความในข้อ 9 นี้เท่านั้น ดังนั้นเวลาที่โรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะปฏิบัติหน้าที่ราชการใดๆก็ตาม คำแนะนำก็คือ อย่างน้อยๆคุณครูจะต้องมี 1 หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในมือหรืออยู่ที่โต๊ะท่านจะใช้ก็เปิดดู 2 จะต้องมีระเบียบฉบับนี้เอาไว้ใช้คู่กัน จะต้องใช้หลักสูตรกับระเบียบประกอบกัน อันนี้คือคาถาป้องกันภัยสำหรับท่าน ทำหน้าที่ตามหลักสูตร ใช้จ่ายภายใต้ระเบียบ จะปลอดภัยครับ ไม่ได้หมายความว่าตอนทำอยากทำอะไรก็ทำค่ะ พอจ่ายเสร็จแล้วไปถามหาระเบียบค่ะทีนี้ อันนี้เป็นภาระในระยะยาว เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่การนับหนึ่งคือการจัดทำแผนเพื่อไปใช้เงิน แผนก็ต้องมาจากหลักสูตรภายใต้ระเบียบ ซึ่งความในหมวด 3 ข้อ 11 ก่อนที่จะนำเงินรายได้ไปใช้ขออนุญาตไปที่ข้อ 11 หมวด 3 ข้อ 11 บัญญัติว่า เงินรายได้ที่สถานศึกษาได้รับให้ใช้จ่ายตามกิจการของสถานศึกษา อะไรคือกิจการของสถานศึกษาครับ อะไรคือกิจการของสถานศึกษา จัดการเรียนรู้หรือจัดประสบการณ์การเรียนรู้ อันนั้นคือกิจการ ถ้าเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่ ของโรงเรียนของศูนย์เด็กก็คือตามกิจการ กว้างไหมครับ จัดการเรียนรู้หรือจัดประสบการณ์การเรียนรู้ กว้างมากค่ะอาจารย์ ยิ่งกว่าท่องไปในมหาสมุทร แล้วจะหาเจอไหมคะว่าจ่ายอะไรได้บ้าง ถ้าจะให้ชัดเจนหรือแคบลงมา กิจการของสถานศึกษาก็คือตามความในข้อ 9 ที่เรากำลังจะไปคุยกันเลย 9 วงเล็บ 1 ถึง 9 วงเล็บ 15 นั่นแหละครับคือกิจการทั้งกิจการโดยตรงและกิจการเกี่ยวเนื่อง หรือในกรณีที่เป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษเพิ่มให้อีกตามความในข้อ 20 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 การใช้จ่ายตามกิจการของสถานศึกษานี้ข้อ 11 บัญญัติว่าให้จัดทำเป็นโครงการหรือกิจกรรม แสดงว่าทุกครั้งที่จะจ่ายเงิน โรงเรียนศูนย์เด็กจะต้องทำโครงการหรือกิจกรรม ถ้าไม่มีโครงการหรือกิจกรรมจ่ายเงินได้ไหม ไม่ได้ โครงการหรือกิจกรรมนั้นจะต้องบรรจุอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการ และให้หัวหน้าสถานศึกษาประกาศใช้แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา ต้องทำเป็นโครงการกิจกรรมอยู่ในแผน คณะกรรมการเห็นชอบแผน หัวหน้าสถานศึกษาประกาศใช้แผน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา ต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ ต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ เมื่อไหร่ แล้วจะได้ใช้เงินกันไหมเนี่ย